โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องแรง ยามมือแรงได้นั่งเจ้า และขันอยากบ่เหงา ให้มาเข้าอยู่กลุ่มนี้สิดีแท้ แม่นอีหลีเดละนอ โอ้ยละนา สวัสดีเด้อท่านผู้ดูแลนี่เสียก่อน คุณปล่อยชนละก่อนผู้เพิ่นได้ริเริ่มจัดขึ้นแม่นกลุ่มเฮา เอาประเด็นทางการบ้านให้นาหากินมวน ชวนเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องมองเห็นแล้วกะแม่นคือ เขาก็ลือซาจนคนมาโฮมแล้วแสนกลัว บ่มีตัวหลอกต้ม ชมแล้วกะว่าดี เปิ้นได้เปิดพื้นที่กรณีการแลกเปลี่ยน เป็นบทเรียนให้หมู่เจ้านาเขาว่าจังใด ทั้งการปลูกต้นไม้ เลือกไร่และหน้าสวนประมวลการทำกินถิ่นไทยมีอย่างบาง เป็นแนวทางเป็นขัน แบ่งปัน ครอบครัวใหญ่ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเสนอให้แม่นต่อกัน บางก็เดินตามรอยพ่อความพ่อเพียง เดือเรื่องใหญ่ มีคุณธรรมประจำใจ มีความรู้นี่สิได้เอาไว้แม่นใส่งาน ละพอประมาณเด้อพี่น้องความพอดีเป็นหลักใหญ่ มีเหตุผลรองรับไว้ละไปหน้าอย่าลาลง มีภูมิคุ้มกันบอกปงปงบอกตรงตรงจำไว้แน่ ละขอให้ซุ้มพ่อแม่ พร้อมทั้งพี่และน้องให้จำไว้ แม่นอย่าลืมให้จำไว้ แม่นอย่าลืมเดละน้อย โอ้ยละนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจไว้ในเด้อ คลิปต่อไป จะได้เห็นก่อนหมู่ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอฝากเนื้อฝากตัว เป็นหมอลำประจำกลุ่มไว้ในเด้อ <laughs> ขอบคุณครับ